คือ Scania สี่สองศูนย์ พี Super นะครับลากหางก้างปลาอู่แม็กซ์เทรลเลอร์นครปฐมด้านหน้าประมาณนี้ โอ้โห สุดยอด สวยมากครับ หล่อจริงๆ พี่อยากรู้มากทำไมพี่ถึงเลือกสีนี้ สวยมากสีนี้ <laughs> ไอเดียพี่ไอเดียประมาณ ตอนนี้สเปคไหนขายดีครับเนี่ย
ที่อู่เหรอ
ใช่ สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ ตอนนี้เราอยู่บน Scania สี่สองศูนย์ พี คันนี้เป็นแคปสิบเจ็ด หลังคาก็จะเป็นรุ่น N นะครับ โหนี่ คันนี้นะครับลากหางก้างปลาอู่แม็กซ์เทรลเลอร์นครปฐม คันนี้ผมชอบโทนสีมาก โทนสีเนี่ยให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างที่จะคลาสสิก แล้วก็ชุดแต่งหัวเก๋งเนี่ยคราวนี้เขาก็จะไม่เน้นเป็นพัดโครเมียมนะครับ ก็จะเน้นเป็นงานทำสี ยกเว้นตัวกระทะล้อนะครับ ที่ว่าเป็นกระทะล้อชุดโครเมียม คันนี้ detail เป็นยังไง เดี๋ยวต้องมาชมกันบอกเลยว่าคันนี้นะครับ ถูกใจสายยุโรปและสายวิ่งตู้คอนเทนเนอร์อย่างแน่นอน แล้วก็เร็วนี้ครับ เดี๋ยวเรารอชมสแกนเนียอีกรุ่นหนึ่งที่ว่าเป็นรุ่นที่ผมว่าก็หาดูได้ไม่ง่ายเท่าไหร่ รุ่นอะไรเดี๋ยวต้องมารอดูกันนะครับ อ่ะ นี่คือสแกนเนีย สี่สองศูนย์ พี Super นะครับ Scania Super สี่ร้อยยี่สิบ แรงม้า คันนี้นะครับเป็นเครื่องขนาด สี่ร้อยยี่สิบ แรงม้า แรงบิด สองพันสามร้อย นิวตันเมตรที่รอบเครื่อง เก้าร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ รอบ คันนี้นะครับก็จะเป็นรหัสรุ่นตามนี้ นี่ฮะ เพลทบอกไว้เป็น พี สี่สองศูนย์ เอ หกคูณสอง เอ็น แซด นะครับ ช่วงล่างเป็นแหนบหน้าหลัง และหัวเก๋งเนี่ยเป็น ซี พี สิบเจ็ด เอ็น นะครับ เป็นแหนบหน้าหลัง แน่นอนว่าช่วงล่างแหนบหลังก็ต้องมากับข้างหน้าที่ว่าเป็นดัมเบรกประมาณนี้เลยนะครับ คันนี้อู่แม็กทำสีสวยมาก ก็จะเป็นสีขาวนะครับ คาดลายดำแล้วก็สีท่อนล่างก็จะเป็นสีแดงเลือดหมู ด้านหน้าประมาณนี้ โอ้โห สุดยอด สวยมากครับ หล่อจริงๆ ทรงหล่อมาก ลากหางก้างปลานะครับ หางก้างปลาบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ยางบิดโตนมาจากโรงงานที่เนเธอร์แลนด์ คันนี้นะครับ ประกอบที่เนเธอร์แลนด์นะครับ เป็นรถยุโรปทั้งคัน ประกอบที่ยุโรปนะครับ กระทะล้อ ยี่สิบสองจุดห้า คูณ เก้าจุดศูนย์ อืม นี่เลยฮะ ยางบิดโตนนะครับ เบอร์ สองเก้าห้า นะครับ จากโรงงาน กาดด้านข้างนะครับ เป็นกาดไฟเบอร์ ทำสีดำ แล้วก็ตัดขอบสีขาว บังโคลนซุ้มล้อนะครับ นี่ฮะ สวยมาก หล่อจริงๆครับ คันนี้เป็นยูโรห้านะครับ เติมน้ำยาแอดบู เลทน้ำมันตัวนี้ก็ทำได้ดีมากนะครับ นี่เครื่องยนต์ ฝาเรียบ นี่ฮะ เป็น common rail ครับ ระบบ common rail เกียร์ Scania Opticruise เครื่องมีเนียมประมาณนี้นะครับ ช่วงล่างด้านหลังนะครับ เป็นแหนบ แหนบเพลายก เพลาเดียวนะครับ หัวลากเพลาเดียว นี่ครับ เป็นดัมเบรกทั้งคัน แล้วก็ตัวหางนะครับ เป็นหาง สิบสอง เมตรครึ่งจากอู่แม็กเทเลอร์ เป็นหางก้างปลาครับ เป็นหางที่สร้างมาเพื่อบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์โดยเฉพาะครับ สามารถบรรทุกตู้สั้นก็ได้นะครับ หรือว่าตู้ยาวก็ได้ ตู้สั้นสองตู้ก็ได้นะ เนี่ยครับ ก็ใส่ตู้ยาวประมาณ สี่สิบ ฟุตได้เนาะ เป็นหางสามเพลานะครับ หางสามเพลารวมแม่สิบล้อก็เอ่อยี่สิบสองล้อนะครับ ยางตัวลูกจะใช้เป็นเบอร์ สิบเอ็ด อาร์ ยี่สิบสองจุดห้า ครับ นี่ฮะ อู่แม็กซ์เทเลอร์ เดี๋ยวมาดูงานตัวหางกัน นี่ครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีการสร้างนะครับเบ้าเพื่อที่จะใส่ของ อันนี้เราสามารถวางเป็นแบบอารมณ์เหมือนตู้เย็นนะ ตู้เย็นที่ว่าเราเราที่ว่าใช้เก็บของสดประมาณนั้น เพราะว่าใส่ตู้นะครับ บางทีก็ต้องแบบไปรอขึ้นของที่ห้องเย็นอะไรประมาณนี้นะครับ บางทีก็มีการที่จะต้องรอคิวหลายวันเนี่ยครับ อันนี้คือเอาไว้วางของหรือว่าใส่ของอะไรได้ทั้งหมดเลย ซึ่งช่องใส่ของเขาก็ใหญ่มากนะครับ การ์ดบังมอเตอร์ไซค์ด้านข้างครับนี่ฮะอูแม็กซ์เทเลอร์ เป็นแป๊บเหลี่ยม ซึ่งตัวการ์ดด้านข้างตัวนี้เขาสร้างมาเพื่อให้รับกับ กฎหมายของขนส่งด้วย เพราะว่าด้านข้างนะครับของตัวรถเนี่ย ต้องมีการเสริมการ์ดนะครับ เพื่อป้องกันการชนจากด้านข้าง บังโคลนซุ้มล้อครับนี่ครับเป็นบังโคลนซุ้มล้อสแตนเลส เงาแวบนะครับ ด้านข้าง มียิงหมุดนะครับ เพื่อเพิ่มความสวยงามนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีมันก็เลี่ยมจนเกินไป อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบ ช่วงล่างด้านหลังนะครับเพลาแม็ก แมกนัมนะครับ เป็นแหนบประมาณนี้ ก็บันท้ายครับนี่ฮะ บันท้ายสวยๆครับ สีแดงเลือดหมูนะครับ แล้วก็แลบลายสีดำสีขาวนะครับบังฝุ่นอู่แม็กซ์เทเลอร์ ช่วงนี้บอกเลยว่าอู่นี้นะฮะได้รับความนิยมเป็นอย่างมากครับสำหรับอู่แม็กซ์เทเลอร์ นี่ฮะ ทรงรถดีมากทุกคนทรงเขาดีจริงๆนี่โอ้โหอย่างสวย ภายในนะครับก็จะเป็นหน้าจอ smart dash นี่ฮะ อย่างสวยเลยครับ เดี๋ยวภายในเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง บางคนอยากรู้ว่าแคปสิบเจ็ดเนี่ย เวลาแบบนอนนะครับ มันสะดวกไหมคล่องตัวไหมนี่ครับไฟเลี้ยวครับ ก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับ ไฟโน้ไฟหน้าก็จะเป็น Full แอล อี ดี หมดเลยครับ ไฟลงไฟเลี้ยวก็จะเป็น Full แอล อี ดี เช่นกัน แอล อี ดี ทั้งหน้าแล้วก็หลังนี่ด้านข้างก็ แอล อี ดี นะครับ ดูไฟท้าย ไฟท้ายตัวนี้สวยมาก เป็นไงทุกคน โหอย่างจ้าบครับไฟท้ายครับ ไฟท้ายสวยมากไฟเลี้ยวของสแกนเนียสวยจริงๆทุกคนนะสวยมาก ดีไซน์ตัวใหม่นี่คือสวยจริง อ่านี่ครับ นี่ดูเนื้อกระซีเขาเห็นกระซีอย่างเงี้ยนะครับ สีเดิมอย่างเงี้ยโอ้โหบอกเลยว่าสีติดโคตรทน กระซีเขาเหนียวจริงครับ กระซีเหนียวมากของสแกนเนียเนี่ย และผมชอบนะครับงานโลโก้ข้างหน้ามากนี่ครับ ตัวหนังสือสีขาวพื้นหลังเป็นสีแดงแดงเลือดหมู โอ้โห ผมว่าลวดลายประมาณนี้นะครับอารมณ์แบบคล้ายการตกแต่งโทนแบบยุโรปมากๆเพราะว่าถ้าเกิดว่าใครเคยดูคลิปที่ว่ารถหัวลาก ยุโรป เหมือนงานแบบเป็นงานเทศกาลรถบรรทุกเนี่ยคือจะต้องคุ้นตากันบ้างแหละโทนสีประมาณเนี้ย อารมณ์แบบยุโรปเลยคุยกับพี่เจ้าของหน่อยสวัสดีพี่
ครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
อ่าผมปอนครับ
จากบริษัทอะไรครับพี่
อ่ามันนี่สไตล์ครับ
มันนี่สไตล์
ครับ
อ๋อพี่อยากรู้มากทำไมพี่ถึงเลือกสีนี้ สวยมากสีนี้
<laughs>
<laughs> ไอเดียพี่ไอเดียประมาณไหน
ดู ดูแนวแนวพวก อ่าต่างประเทศมาครับ
อ๋อ
ไปลองดูไม่เหมือนใครดีครับ
จริง แล้วสีคือสวยมากนะพี่
ครับผม
หล่อมาก อันนี้คือสแกนเนียคันที่แรกของบ้านพี่
คันแรกคันแรกของบ้าน
คันแรก
ใช่ครับ
อ๋อแล้วห่างอูแม็กนี่ห่างที่ไหนครับพี่
สถานที่สองครับ
ห่างที่สอง
ใช่ครับ
ห่างแรกสเปคไหนครับพี่
อ่าเป็นสีแดงครับ
สีแดงเป็นแดงล้วน
ฮะ แดง แดงขาวครับ
แดงขาว
แดงดำแดงดำแดงดำขาว
อ๋อคือ คือเป็นโทนเดียวกัน
ใช่แดงดำขาวครับ
แดงดำขาวอ๋อ
ใช่ครับ
โทนเดียวกันเลยแต่ว่าลวดลายอาจต่างกัน
ใช่ครับ ใช่ครับรถ
อ๋อ
แต่หัวเป็นหัวธรรมดาไม่ทำอะไรครับ
อืม คันอื่นในบ้านนี่จะใช้เป็นหัวรถเหรอครับพี่
ส่วนมากก็เล่นแต่รถญี่ปุ่นมาครับก็เลยลองเปลี่ยนแนวดูว่า
อ๋อ อ๋อเราเป็นแนวดู อ๋อคือวิ่งวิ่งตู้
มีตู้ครับมีตู้
อ๋อ อันนี้เดี๋ยวเขาเอาไปแต่งอีกนะครับครับเห็นว่าเดี๋ยวจะเอาไปขึ้นสปอยเลอร์สปอตไลท์อีก บิดแต่ด้วยอ่าซึ่งคันนี้เนี่ยพี่บอลเขาบอกว่า ไอเดียนะครับก็คือมาจากโซนอิตาลี วัยรุ่นอิตาลีนะครับมาดูงานโครงสร้างตัวหางนะครับ นี่ฮะงาน detail งานสีงานโครงสร้างนะครับ นี่ครับ รอยชงรอยเชื่อมสวยๆเลย นี่ครับ ประมาณนี้เลยฮะ สวยทั้งภายนอกนะครับและสวยทั้งรอยเชื่อมโครงสร้างอะไรต่างๆนะครับเนี่ยฮะ แน่นอนจริงครับอู่นี้ครับพัฒนาขึ้นทุกวัน นะ เนี่ยที่ผมชอบคือ การพัฒนานะครับเนี่ยฮะ จากที่แรกนะครับจนถึงตอนนี้บอกเลยว่าอู่นี้พัฒนามาไกลมาก เนี่ยครับ ตอนนี้ก็เทสระบบอยู่ครับเตรียมส่งมอบ บรรท้ายหล่อๆเลย ตอนนี้สเปคไหนขายดีครับเนี่ย
ที่อู่เหรอ
ใช่
semi dump
semi dump
กับ low bed
low bed
ขายดีมากทางอู่แม็กเทเลอร์
โอ้
ก็ถ้าสนใจก็ติดต่อได้ตามเบอร์เลย
ตั้งแต่ต้นปีมานี้ได้กี่ห่างกันเนี่ย เห็นออกเรื่อยนะ
ต่อต่อไปเหรอ
ใช่ใช่ที่ต่อไปเนี่ย
น่าจะร้อยแล้วมั้ง
โหเยอะมาก
ส่งเดือนละสิบกว่าคันสิบกว่าคัน เพราะว่าใช่สิบกว่าสิบกว่านี่เดือนสิบพอดีก็น่าจะประมาณร้อยคันแล้ว
เหรอ โอ้โห แล้วเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยนะ
ใช่พอไปได้ใช่ก็ขอบคุณลูกค้าทุกคนมากกว่าที่ไว้ใจแม็กเทเลอร์อย่างเช่นนี่เป็นหางที่สองแล้วนะ
ใช่ หางที่สองของ
หางของใช่เป็นของของอู่แม็กหางแรกเขาซื้อ Hino ไป
อ๋อ
ก็เป็นก้างปลาเหมือนกัน
เออ
นี่ก็สแกเนียก็สวยงาม
สวยงามครับ
ท้องเรื่อง
จะพามาดูนะครับว่าภายในเนี่ยครับ มันกว้างขวางไหมนะครับสำหรับ Scania สี่สองศูนย์ พี นะครับ หัว สิบเจ็ด เพราะว่าบางคนนะครับอาจจะกลัวว่าเอ่อกลัวมันจะนอนไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าพูดถึง พื้นที่ด้านบนหลังคา แน่นอนว่ากว้างขวางมาก แต่ว่าตัว cab เอ่อซึ่งตัว cab สิบเจ็ด เนี่ยนะครับ ผมว่ามันจะเหมาะกับการที่ว่านอนคนเดียวนะครับเนี่ยฮะสมมุติว่าคนขับเนี่ยเดินทางคนเดียวนะ ผมว่า cab ข้างหลังเนี่ยนอนได้ค่อนข้างที่จะสบายอ่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะเอากว้างกว่านี้ไปอีกต้องเป็น cab ยี่สิบ นะ จะเป็น cab ยี่สิบ อันนี้จะเป็นหัว สิบเจ็ด เอ็น นะครับ ก็จะมีพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะโปร่งกว่า นะครับ ตัว cab ก็จะนอนได้ประมาณคนเดียวก็กำลังพอดี แต่ว่าคนเดียวเนี่ยก็คือเป็นคนที่ว่าตัวขนาดตัวไม่ใหญ่มากนะครับ ไม่ใช่แบบไซส์จัมโบ้เนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นไซส์จัมโบ้เนี่ยนะครับ น้ำหนักตัวมากนะครับ ก็จะ เน้นเป็น cab ยี่สิบ จะนอนสบายกว่า ดังนั้นอันนี้ถ้าเกิดว่า เดินทางคนเดียวนะครับ แล้วคนขับเนี่ยตัวไม่ใหญ่มาก ผมว่านอนสบายใช้ได้เลย เนี่ยครับ ภายในภายในก็งานประกอบดีครับ ผมว่าดีนะ อ่า ก็ตามมาตรฐานยุโรป ตอนนี้ก็เตรียมออกเดินทางแล้วครับ นี่ฮะ ก็ยกเพลาวิ่งเลยครับ เนี่ยครับ สมมติว่าถ้าเกิดว่าเราวิ่งไปเนี่ย เจอฝนตกนะ นี่ครับ วางเพลาหลังครับ ผมว่าเบรกเบิกง่ายนะ ในกรณีที่ว่าเป็นรถเปล่าเนี่ย ผมเคยลองขับนะ ถ้าเกิดว่าเรายกเพลาวิ่ง ตอนถนนเปียกเนี่ย เวลาตอนเบรกอะโอ้โห มัน มันก็แบบแอบรู้สึกเหมือนว่าท้ายปัดเหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าเบรกแรงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง เขาก็แนะนำมาว่าถ้าเกิดว่าฝนตกนะครับ วางเพลาหลังลงนะครับ เวลาตอนเบรกเนี่ยมันจะ มั่นใจกว่าประมาณนั้น เพราะว่ามันมีล้อที่ว่าช่วยรับน้ำหนักไง ช่วยรับน้ำหนักช่วยเบรกประมาณนั้น ถ้าเกิดว่าเรายกเพลาใช่ไหมข้างหลังก็จะมีแค่ล้อแค่สองคู่นั่นแหละครับ